แทบช็อกค่ะพี่น้องออกอีหลีออกเต็มๆเลยวันเถาะสำหรับมื้อวานนี้ทางต่างประเทศค่ะพี่น้องหลายคนว่ากันว่าได้โชคกับอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุค่ะพี่น้องเอาเป็นหยังคือว่าจังสัน สำหรับมื้อวานนี้นะคะทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะและก็ศิลปินอ่าหลายหลายคนพี่น้องได้มีการไปบวงสรวงนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อวานนี้กะวันที่สิบเอ็ดธันวาคมพี่น้องแล้วนี่ละกะมีทางต่างประเทศวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วสำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับบอสโจยมนิลพี่น้องก็ได้มีการจุดประทัดนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วเลขหางประทัดนี่ว่ากันว่าออกเต็มๆเลยมื้อวานนี้นะคะสำหรับเลขหางประทัดนี่คือหยังก็คือหนึ่งแปดเก้าและกะสองเก้าค่ะพี่น้องเอาเป็นจังใดบันที่นี่ เมื่อวานนี้แอดมินก็ได้มีการอ่านข่าวเท่านี้ไปอยู่นะคะว่าสำหรับเลขหางประทัดคือหนึ่งแปดเก้าและกะสองเก้าค่ะพี่น้องและแอดมินก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าเฮาก็สามารถอ่าเอิ้นว่าสลับสับเปลี่ยนกันได้สำหรับหนึ่งแปดเก้านี่อาจจะเป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ได้หรือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ได้หรืออาจจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดก็ได้แอดมินก็ได้มีการมีการเว้าอยู่ในมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแทบไม่น่าเชื่อค่ะพี่น้อง ออกอีหลีออกเต็มๆเลยหนึ่งแปดเต็มๆค่ะพี่น้องแล้วนี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกะพากันตามเลขหางประทัดวันเถาะกะพากันได้โชคกันไปนะคะบางคนก็บอกว่า ได้ยี่สิบนะคะบางคนก็บอกว่าได้ห้าบาทบางคนก็บอกว่าแบบนี้นะคะเพราะว่าสิได้เท่าใดกะดีใจกับสู่ผู้สุคนก็ถือว่าเป็นดวงวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนั่นนะคะพี่น้องเป็นจังไดแน่มื้อวานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดที่ว่าถือนำแน่กะลองคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะนะคะอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุจริงๆแล้วกะได้มีอีกตัวเลขตัวเลขหนึ่งค่ะพี่น้องเอิ้นว่าตรงๆเลยอีหยังวะตีนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง น้องได้มีการไปเขียนตัวเลขนะคะอยู่เทิงรถ เอฟ ซี ค่ะพี่น้อง นะคะแอดมินกับบ่แน่ใจนะคะว่ารถคันนี้นี่เป็น เอฟ ซี พ่อหรือ เอฟ ซี แม่แต่ว่าก็เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ อยู่ดีๆพี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการไปเขียนนะคะไปเขียนตัวเลขพี่น้องแล้วอุ๋งอิ๋งเขียนตัวเลขแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับจะพลาดได้อย่างไรแม่นบอกคันเอานะคะสำหรับตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการเขียนอยู่เทิงรถ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องน้องก็เขียนเป็น สามจุดหกหนึ่งแปด โอ้โห เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับกับพากันเอาไปซื้อ เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะหนึ่งแปดแปดหนึ่งออกเต็มๆเลยในมือว่านนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุจริงๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วสำหรับมือว่านนี้นะคะออกหนึ่งแปดแล้วก็ออกเก้าสามแม่นบ่คะพี่น้องแล้วดีละตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการเขียนอยู่บน รถของ เอฟ ซี นะคะน้องเขียนเป็น สามหกหนึ่งแปด ขันเปลี่ยนจากเลขหกเป็นเลขเก้านี่คือว่ามาเทิงบนมาเทิงล่างเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าบางคนก็บอกว่าค่อยได้เทิงบนค่อยได้เทิงล่างกะถือว่ามีดวงเติบเลยค่ะพี่น้องเอากะดีใจกับสุผู้สุคนนำเสื้อว่าอ่านี่ล่ะหลายคนก็คือสิได้กับอุ๋งอิ๋งหลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วแต่บางคนก็บอกว่าพากันไปโฟกัสมองป้ายทะเบียนพันนะพี่น้องสำหรับป้ายทะเบียนรถคันนี้ก็จะเป็นเก้าเก้าสองเจ็ด เป็นจังไดพี่น้องก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่แน่เด้นะคะสำหรับป้ายทะเบียนรถนี้อาจสิมา ในวันที่สิบหกนี้ก็ได้ อาจสิเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ควรถิ่มจักโตเฮาจดไว้ค่ะพี่น้องนี่ล่ะสำหรับป้ายทะเบียนรถของอ่า เอฟ ซี ท่านนี้ก็เป็นเก้าเก้าสองเจ็ดนะคะแล้วก็อุ๋งอิ๋งน้องได้เขียนเป็น สามจุดหกหนึ่งแปดพันนะพี่น้องเอากะมันไผมัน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 สู่ผู้สุคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็ขอให้ถือสู่ผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นนะคะพี่น้องก็ถือว่าชัดเจนวันทอกนะคะแล้ว อ่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพี่น้องก็คือสิพากันรอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะอีหยังว่าติ อ่าสำหรับทางนั้นพอกรรชัยวิไลศิลป์ก่อนหน้านี้นะคะเพิ่นได้มีการอ่านี่ล่ะเอา มาไล่ไปให้อุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องคือว่าได้มี เอฟ ซี แฟนคลับโอนมาลัยผ่านช่องทางพ่อกรรชัยแล้วให้พ่อกรรชัยเอามาลัยไปให้อุ๋งอิ๋งวันเถาะนะคะแล้วพ่อกรรชัยก็บอกว่าให้อุ๋งอิ๋งนี่จับมาใบหนึ่ง ก็เป็นแบ่งห้าร้อยพี่น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการจับแต่ว่าในเมืองนั้นนี่พ่อกรรชัยบ้านได้มีการเปิดเผยวันเถาะนะคะแต่ว่า ล่าสุดค่ะพี่น้องพ่อกรรชัยถึงกับไม่ทนนะคะได้มีการไลฟ์สดแล้วเปิด ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งแล้วพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขที่กำกับอยู่บนแบงค์ห้าร้อยใบนี้หลายคนพากันจ้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าสำหรับก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องได้จับแบงค์ร้อยให้พ่อกรรชัย สองเทียแล้วกะมาสองเทียตำแหน่งเดิมตำแหน่งเก่าสามตัวบนเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ออกถึงสามตัวยังสิขนาดนั้น แล้วนี่ล่ะนะคะอุ๋งอิ๋งในครั้งนี้ก็ได้มีการจับให้พ่อกรรชัยคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องแต่ว่ารอบนี้นี่เป็นแบงค์ห้าร้อยเด้ก็บ่รู้ล่ะนะคะว่าอ่าสิมีการสลับเปลี่ยนตำแหน่งบ่หรือว่าจังใดเดี๋ยวสิอ่านตัวเลขที่กำกับอยู่บนแบงค์ห้าร้อยใบนี้ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งได้ฟังกันค่ะพี่น้องนี่นะคะสำหรับตัวเลขก็คือ สอง อี เจ็ด เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า สอง อีกที่หนึ่งค่ะพี่น้อง สอง อี เจ็ด เจ็ด ห หก สอง หนึ่ง เก้า สอง อ้าวหมานไผหมานมันมาที่นี่ คันสิมาตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดิมนี่คือเจ็ดเจ็ดหกค่ะพี่น้อง แต่ว่า บางคนบอกว่า บ่แม่นแบงค์ร้อยเด้บัดที่นี่เป็นแบงค์ห้าร้อยสิบ่สลับตำแหน่งอยู่บ่อาจจะมาเป็นสามตัวกลางก็ได้หรืออาจสิเป็นสามตัวท้ายก็ได้หนึ่งเก้าสอง ก็สามารถเป็นไปได้ทุกตัวเฮากะอย่าสะลืมเฮากะอย่าสะพลาดบ่เป็นตาถิ่มจักโตวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่ละนะคะกะอ่ามันไผมันมันวันเถาะแล้วแต่ดวงอีหลีพี่น้องคนที่บ่มีดวงนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกแต่ว่าคันคนมีดวงนี่แม่นสิซื้ออันใดก็ถูกเบิดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องใกล้แล้วล่ะมื้อนี้วันที่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นก็สิบสามเหลือเวลาอีกประมาณประมาณสี่มื้อเนี่ยแหละค่ะพี่น้องให้เฮาได้เก่งเนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายโตซะเหลือเกินแต่ว่า คันหลายคักขนาดนี้บ่ออกก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดแล้วต้องมาจักโตหนึ่งล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องเฮาก็มา รอเบิ่งกันนะคะว่าจะเป็นตัวไหน เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็อีกตัวนึงก็บ่อยากให้พลาดค่ะพี่น้องก็คือ หนึ่งสี่สี่หนึ่งพี่น้องหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่คือเป็นอายุของเสี่ยนนท์ของพ่อเอกของบอสโจของแม่หน่อยเลยเด้สี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งเนาะก็ได้มีการเซอร์ไพรส์วันเกิด นะคะอ่าเทียนที่อยู่บนเค้กก็เป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการถือก้อนเค้กเองเลยวันเถาะ นะคะวันเกิดเสี่ยนนท์อุ๋งอิ๋งก็ถือเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเสี่ยนนท์เลขที่อยู่เทิงเทียนก็เป็นหนึ่งสี่ วันเกิดแม่หน่อยอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการถือเค้กมาเซอร์ไพรส์แม่หน่อย ก็เป็นหนึ่งสี่คือกันสี่หนึ่งคือกัน เนาะพี่น้องเนาะเอาอุ๋งอิ๋งได้จับเค้ก อ่าที่มีตัวเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่หลายเทียแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอากับบ่เป็นตาพลาดปันทอกนะคะ นั่นละค่ะพี่น้องสำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็ขอให้นี่ล่ะโชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สุคนบัดนี้ คันออกมาแล้วหลายคนสิว่าโอ๊ยข่อยเสียดายตัวนั้นตัวนี้เด้บัดที่นี้ นั่นล่ะเจ้าบ่จดไว้เจ้าก็ลืมตัวนะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องกะนี่ล่ะนะคะถือว่าเป็นเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ